ภิปูชย,ยามิอิมินาสก,กาเรนะธรรมังอภิปูชย,ยามิอิมินาสก,กาเรนะสังฆังอภิปูชย,ยามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะควตาธรมโมธรมมังนะมสามิสุปฏิปันโนภะควตโตส,สาวกสังคโคสังฆังนะมามินะโมตัสสะภะควตโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณาธายติสระเนนะสะหปัญจะ สีลานิยาจามะทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสูงรักขณาทายะติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสูงรักขณาทายะติสระเนนะสาหาปัญจศีลานิยาจามะ พทุทธ <face> ังสารนังัจฉามิทำมังสารนังัจฉามิสังฆังสารนังัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังัจฉามิทุติยัมปิทำมังสารนังัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสารนังคาฉามิตติยมปิธรรมังสารนังคาฉามิตติยมปิสังคังสารนังคาฉามิปานาติปาตาเวร,รมณีสิกขาปะทางสมาธิยามิอธินาานาธนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมระยะมัชะปะมาถถานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะอิติปิโสพะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโน สุขโตโลกัวิถูอนุตตรโรปุริสธรรมมสารถิสัทถาเทวมนุษย์สานางพุทธโภธควาติสวากขาโตพคะวาตาธรมโมสันทิตโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โพปะนาอิโกปัจจัตางเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนพระวะโตสาวะกะสังโคอ,อุชุปฏิปันโนพระวะโตสาวะกะสังโคยายะปฏิปันโนพระวะโตสาวะกะสังโค สามีจิปฏิปันโนพระควะโตสาวะกะสังโคยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภระควะโตสาวะกะสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะระนิโย อนุตตรังปุญญคเขตตังโลกาสาตตินะโมตัสสะพะคขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพ uh ุทธัสสะนะโมตัสสะพะคขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคขวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังทนากาโมละเพทนางอาจิกายเยกายยายะเทวานางปี่ตังสุตตะวาอิติปิโสภะขวายะมะราชาโนเท้าเวสุวรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชายาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานางังจะตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะราทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตตาไมหังมัทเกเต,เ,ตเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหงังพุทโทธธรรมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหงังอุเรสศภะคุนากโลหะทะเยเมอนุรุโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทันโยปิติภาคาสมิงโมคลานโนจะวามะเกทักขิเนสาวะเนไมหงัง อาสูงอานันทะราหุโลกัสโปจะมหานามโมอุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิธิภาคสมิงสุริโยวะปะพังะโลนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิอุงคโวกุมารก,กัสโปเถโร ไมเหสีจิตตะวาทโกโสมไมหังวัฒเนนิจังปฏิถาสิคุนากโลปุลโนอังคุริมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัญจอิเมชาตาณาราเตติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาศิรเตเชนะอังคามังเคสุสันธิตาราตานางปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตกังท่ชักคังปัจชโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปร,ะปริตตันจะ อาตานาติยะสุตตะกังอากาเสชะธนางอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวาระรสังยุตตาสัตตปาการะรังกะตาวาตาปิตาทัสัญชาตาพาหิรัตชัตตุปัทถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตะชินะเตชะสา วัสตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธปัญชลรชินะปัญชระมะชมหิวิหารันตังมะฮิตะเลสัทาปาเรนตุมังสัพเพเ,เตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุกิโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัตถว ธรรม,มานุภาเวนะชิตาวิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตรายโยสัตธรรม,มานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญชะเลติพาหุงสาหัสสมะพินิมมิตะสาวุทันตัง คลีเมฆขลังอุทิตโคระสะเสณมารังธานาทธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวะตุเตชายามังคะลานี้มาเรติเลกะมะพิยุจิตะสัพพรติงโคลัมปนาละวะกะมัคคะมะถัาทยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชายามังคาลานี้นาราคิลิงขชวลังอติมัตตภูตังทวักขิจกกะมะสนีวะสุทารุนันตังเมตตมุ้เสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาพาวตุเตชายามังคาลานิอุขิต,ตะคัคข,ะขะมะติหตทะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปัถังคุริมาละวันตังอิทธีพิสังขะตมะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพาวตุเตชายามังคาลานิ กัตตวานะกัททมุทะรังอิวะคภินิยาจิตจายะทุทาวะจะนังชายากายะมะเชสันเตนะโสมะวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายามังคาลานีสัตจังวิหายะมะติสัจจากาวาทะเกตุม วาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปรชรลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชยามังคาลานี้นันโทปนันทะพุชคังวิพุทางมหิตทิงปุเตนะเถระพุชเคนะทมาปยันโต อิธูปเทสวิธีนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชายามังคาลานิทุกคาหะทิฐิผู้ชเคนะสุทัตถะหัตถังพราม,มังวิสุทธิชุติมิธิผักกาพิธานังยานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภาวะตุเตชัยามังคะลานิเอตปิพุทธชัยามังคะละอัตถคาถาโยวาจนโนทินาทีเนสารเตมทันตีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยยะนโรสปัญโย นะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตศีสหัสสะสุธนมา พุทธโธธัมโมสังโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมัมมะบูชาสังคบูชาอักคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอาหารวันทามิทุระโตอาหารวันทามิทาตุโยอาหารวันทามิสัพพโส พุทธธรรมะสังฆะปูเชมีณทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุดยะทรงอากาศพุทธทางแค้วคาาธรรมังแค้วคาดสังฆังแค้วคาดศัตรูภัยพานวินาสันติณนะกาโรกุกุสันโทสิตโตรัชเช โมกาโลกโกนาคมนโนนานาจิเตพุทธกาโรกัสโปพุทโทจะทวเนเตทากาโรสีสักยะมุนีโคตโมยกันเนยะกาโรอริยะเมตไยโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานะมามิหังสัมปติชามิ นาสังสิโมพรหม,มาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติพรหม,มาจะมหาเทวาอภิราภาพระวันตุเมมหาปุญโยมหาลาโภพระวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทยยวิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธะมานีมามะพุทธะสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพลงพาพา,พาหาหา,หาลือลืออิติสุขโตอรฏหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคาพระภูมิเทวาขะมามิหังอะหังสุขิโตโหโมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอะหังนิทุขโขโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโรหโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อหังอัพยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความลำบากอะหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคสุขีอัตตานางปร,ริหารามิขอให้ข้าพเจ้ารักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอณิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลย สุขขีอัตนานางปาริหะรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดอีทางเมมาตาปิตุนางโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บีดามารดาของข้าพเจ้าขอให้บีดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเม ครูปัชชายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปรัชชายาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปัชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางส,ส,สัพเพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาหนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะสัตตานางโหตุสุขิตาหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอีกทางบุญญาพลังผลบุญใดที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วณนะโอกาสนี้ขออุทิศส,ส่วนกุศลน,นี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เคยร่วงเกินมาแล้วแต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลน,นี้ ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้ตากเท่าเข้าสู่พานิพพานข้าพเจ้าขออุทิ่ส่วนกุศลน,นี้ให้แก่เทวดาทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทวดาทั้งหลายทั่วสากลพิภพพระภูมิเจ้าที่บ้านพักปัจจุบันรวมถึงพระภูมิเจ้าที่ทั่วทุกแห่งแม่ยานางเรือแม่ยานางรถแม่ตะเคียนทอง พญานาคทุกตระกูลรวมถึงพญยาโย,ยมราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้านับถือขอให้ท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลั้งนี้ด้วยเถิดขออุทิศส่วนกุศลน,นี้ให้แก่ท่านทั้งหลายที่ร่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยความทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนกุศลน,นี้พึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับนะการ,รบัตเดียวนี้เถิดกายกรรมมังวจีกรรมมังมโนกรรมมังสัจจาาจ,จักกรรมมังอาสัรจิตจกกรรมมัง อมตุเมอโหสิกรรมมังภวตุเมข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดๆไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทําล่วงเกินแก่ผู้ใดทั้งโดยตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีในพกชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งหลายจงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยหากข้าพเจ้าจงใจหรือประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินบิดามารดาครูบาอาจารย์พระพุทธพระธรรมพระอรหันตุพระองค์พระอริยสงฆ์เจ้าตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรรมในเวรจะด้วยกายวาจาใจ ขอได้โปรดอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดนใจให้เขาเหล่านั้นกับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไปด้วยอานิสงส์งแห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้ามารดาบิดาพี่ชายพี่สาวน้องชายน้องสาวลูกชายลูกสาวหลานชายหลานสาวสามีภรรยาและครอบครัวทุกคนตลอดจนวงศาคนาญาตและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็นใจความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัย เสนียรจันไรและอุปัฏฐะอันตรายทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปนึกคิดปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จเร็วพันหากข้าพเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาข้าพเจ้าขออนุญาตมีคู่มีครอบครัวได้เหมือนคนปกติทั่วไปขอถอนคำอธิษฐาน คำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระข้าพเจ้าจะประพฤติตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้อ,ของจึงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภะละลาบยศสรรเสริญ สติปัญญาปฏิพานทนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภยัยใดๆขอให้มะลายสิ้นไปข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างเป็นอิสระจากสัญญาทั้งปวง หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีเอาหัิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของเจ้ากรรมในเวรทั้งหลายขอให้พ้นจากนรกภูมิมีคุณธรรมนำทางขอให้ข้าพเจ้ามีความสว่าง ทั้งทางโลกและทางธรรมตั้งแต่บัดนี้จนตราบเข้าสู่นิพพานเทินนิพพานังปัญจโยโหตุ